โดยไม่ติดขัดอะไรเลย นะเพราะว่าที่ตรงนี้ นะก็จะเป็น อมตะตลอดไป นะนะเป็นที่อมตะคือก็ อาตมาก็ตั้งใจตั้งใจที่จะทำวัดเนี่ยถวายครูบาอาจารย์ นะ โดยก็ได้รับ ท่านหลวงปู่นั่นแหละบอกว่า เออวัดป่ามรณามก็สร้างวัดขึ้นมาแล้วหาเจ้าวาดก็ยากงั้นเจ้าวาดตายไปสองรูปแล้วเหรอ แต่รูปนี้ยังไม่ตายนะ แค่รักษาการอยู่นะ นะ เจ้าวาดมรณภาพไปสองรูปแล้วนะ ก่อนที่จะไปสร้างวัดนะ ท่านหลวงปู่ก็บอกว่าเออไม่เห็นใครนะ ท่านครูไปดูแลหน่อยแล้วกัน ไปถวายสร้างถวาย พระอาจารย์นะ อาตมาก็ต้องรับหน้าที่อยู่มาที่นี่นะ มาอยู่ เข้ามาเนี่ยไม่มีปัจจัยสักบาทนึงนะ ข้าวไฟยังติดเขาอยู่ตอนแรกแค่ที่บาท นะก็ได้มีโยมขวัญพวกโยม อิ๋ว ตอนนู้นเข้ามา